SINNERS คือหนังที่พวกเราอยากดูมากที่สุดของปีนี้ครับ พูดจริงๆ ไม่ได้โกหก ตั้งแต่เห็นตัวอย่างที่ปล่อยออกมาแล้วล่ะ นับวันรอเลยแหละครับ เมื่อไหร่จะถึง สิบเจ็ด เมษายนสักที อยากดูใจจะขาดแล้วครับ กลิ่นอายสยองขวัญพื้นบ้าน เมืองชายขอบคนดำ ดนตรีบลูส์ แล้วก็คลับเล็กๆ ที่โดนล้อมไปด้วยสิ่งน่าสะพรึงกลัว โดยเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่ครับ และที่สำคัญที่สุด michael b jordan โปรคนโปรดของพวกเราครับรับบทนำด้วย ซึ่งก็แบบคูณสองด้วยนะ เป็นฝาแฝดเล่นพร้อมกันในเรื่องเดียวไปเลย แบบนี้จะไม่ให้ hype ได้ยังไงครับ นี่คือหนังที่ผมเก็บตัวเงียบเชียบที่สุดในปีนี้ ไม่ตามข่าวไม่ตามอ่านอะไรทั้งสิ้นครับ ต้องการสัมผัสมันด้วยตาและก็ความคิดของตัวเองที่ปลอดโปร่งมากที่สุด อ่าซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ดูในระบบ IMAX ด้วยนะครับ เพราะบางฉากถ่ายมาเพื่อระบบนี้โดยเฉพาะ จะเป็นยังไงสมหวังกับที่ hype เอาไว้หรือเปล่า วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังกันครับ ขอเชิญพบกับ Sinners Review by mheemovie แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรากันก่อนนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับสปอนเซอร์ของเรา โอพัฟใหม่ครั้งในร่างใหม่เมกาโอลิงธัญพืชกรอบแต่ไม่ทอด ขนมตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกสดๆร้อนๆครับ คราวนี้มาพร้อมกับรสชาติเปรี้ยวนิดๆหอมมันหน่อยๆของ sour cream และหัวหอม สะใจสายเข้ม อร่อยจนหยุดไม่อยู่ ฟินทุกคำลองแล้วจะติดใจครับ พูดกันแบบไม่อวยเลยนะครับ ตอนนี้โอลิงรส sour cream และหัวหอมเนี่ยกลายเป็นขนมโปรดของพวกเราไปแล้วเรียบร้อย เหตุผลนอกจากรสชาติที่อร่อยแล้ว ปริมาณก็ยังเยอะจุใจสุดๆครับ ทั้งอร่อยทั้งคุ้มขนาดนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับเมกาโอลิงรส sour cream และหัวหอมธัญพืชกรอบแต่ไม่ทอดครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ที่เดลต้าชายขอบของรัฐมิสซิสซิปปีอเมริกา แม้จะมีการเลิกทาสไปนานแล้ว แต่ที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งที่เต็มไปด้วยไร่ฝ้าย ยาวสุดลูกหูลูกตา คนดำผู้เก็บเกี่ยวตรากตำทำงานหนักแต่ก็ยังยากจน แซมมี่มัวคือหนึ่งในนั้น แม้จะเป็นถึงลูกชายของบาทหลวงในโบสถ์คนดำใกล้ๆนี้ก็ตาม เขาตื่นตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้นเพื่อออกไปเก็บเกี่ยว ถึงอย่างนั้นแซมมี่ก็ทำด้วยความเบิกบานใจ เพราะว่าวันนี้เขามีนัดเอาไว้กับผู้มาเยือนใหม่แต่หน้าเก่า สโมกและสแต็ก สองคู่แฝดสูทดำวีรกรรมสุดป่วน อดีตนักเลงหัวไม้ก่อเรื่องไปทั่วไม่กลัวใคร ลงมือไม่เว้นแม้แต่กับพ่อของตัวเอง แม้ว่าตาแก่นั่นจะสันดานเสียก็เถอะ ชื่อของคู่แฝดนั้นดังกระฉ่อนไปทั่วไม่เว้นแม้แต่ในเมืองข้างๆ จนกระทั่งพวกเขาย้ายไปอย่างเมืองใหญ่อย่างชิคาโก ไม่มีใครรู้ว่าทำอะไร เดาจากลักษณะแล้วบางทีอาจจะเข้ากับแก๊งเจ้าพ่ออัลคาโปน ไม่มีใครสนใจมากนัก ขอแค่ที่นี่สงบสุขขึ้นนิดหน่อยก็ยังดี แต่ทว่าวันนี้พวกเขากลับมาแล้ว พร้อมกับชุดสูทรถหรูและเงินถุงถัง ไม่มีคนดำคนไหนในชุมชนนี้จะหรูหราไปมากกว่าคู่แฝดนี้อีกแล้ว อดีตคู่นรกไม่ได้กลับมาเยี่ยมเฉยๆ แต่จะมาอยู่ถาวรพร้อมกับเปลี่ยนโรงเลื่อยเก่าๆ ให้กลายเป็นคลับดนตรีสุดหรู มีเอาไว้สำหรับคนสีเดียวกันเท่านั้น งานใหญ่ต้องมีคนช่วย สองพี่น้องไหว้วานจ้างทุกคนที่สนิทที่รู้จักให้มาช่วยในงานคืนเปิดตัว แซมมี่คือหนึ่งในนั้น เขาเป็นทั้งลูกพี่ลูกน้องของคู่ฝาแฝดและยังเป็นมือกีตาร์เพลงบลูมือดีอีกด้วย ถูกชักชวนมาเล่นในคืนเปิดตัวสุดอลังการ ทีมพร้อมแขกก็พร้อม แต่ทว่าไม่มีใครรู้ตัวเลย ท่ามกลางเสียงเพลงที่กำลังก้องนี้ มีบางสิ่งที่กำลังเงี่ยหูสดับฟังอยู่ มันถูกดึงดูดมาอย่างที่นี่ ใกล้เข้ามาทุกที ไม่มีใครในงานนั้นรู้เลยว่าคืนนี้จะกลายเป็นคืนสยองที่สุดในชีวิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Sinners ครับ ผิดคาดจากที่เห็นใน trailer นิดหน่อยครับ แต่ Sinners คือหนังชั้นยอดอย่างไม่ต้องสงสัย ขอสารภาพเลยว่าไม่ใช่แฟนตัวยงของ Ryan Coogler ผู้กำกับแต่อย่างใดครับ คือหนังของเขาส่วนใหญ่ก็ดีแทบทุกเรื่องนั่นแหละ จะ Creed Black Panther หรือว่าเรื่องอื่นๆครับ พวกเราชอบทุกเรื่อง แต่ไม่ได้ชอบถึงขนาดที่เรียกว่าตัวเองเป็นแฟนของเขาได้อย่างเต็มปาก จนกระทั่งการมาของ Sinners นี่แหละครับ ถ้าจะให้บอกชัดๆว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแบบไหนก็ต้องบอกว่ามันเป็นหนัง folk horror และ culture สองอย่างนี้ต้องแยกกันนะครับ คือหนังสยองขวัญพื้นบ้านที่ดำเนินเรื่องด้วยวัฒนธรรมของคนดำ หนังจะพาเราเข้าสู่ดินแดนชายขอบในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ครับ ในยุคนั้นเนี่ยไม่ต้องสืบนะครับว่าการเหยียดความเท่าเทียมนั้นย่ำแย่ขนาดไหน หนังจะใช้เวลาในการเล่าเรื่องให้เราได้เรียนรู้บริบทกันก่อน โอเค ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย หนังคนดำอีกแล้ว น่าเบื่อ โวกปะเนี่ย จะมายัดเยียดอะไรให้คนดูอีกหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่ใช่ครับ ในหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเลย เอาจริงๆผมคิดว่าคนเราส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยก็ไม่ได้เกลียดใครชาติพันธุ์ไหนเป็นพิเศษ เพียงแต่ว่าเกลียดความยัดเยียดความไม่เข้าท่าของการนำเสนอเรื่องแบบนี้มากกว่า ใช่ไหมล่ะครับ ใน Sinners ไม่ได้ทำแบบนั้นครับ หนังถูกสร้างมาเพื่อเล่าเรื่องราวอย่างเป็นธรรมชาติ คนดำก็เหมือนกับทุกๆคนบนโลกนี่แหละครับ มีดีมีเลวมีชั่วปะปนกันไป หนังต้องการเล่าแค่พวกเขาเคยใช้ชีวิตกันแบบไหน อยู่กันอย่างไร มีอะไรเป็นเอกลักษณ์ มีเสน่ห์แบบไหนบ้าง ด้วยการที่ไม่เชิดชูจนเกินจริง ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต่อต้านการเชิญชวนเข้าสู่โลกของคนดำในครั้งนี้ครับ ลื่นไหลเป็นธรรมชาติ หนังจะใช้เวลาในการเล่าตรงนี้ค่อนข้างเยอะ อาจจะเกือบๆครึ่งเรื่องเลยด้วยซ้ำครับ เหตุการณ์ในหนังทั้งเรื่องเนี่ยจะเกิดขึ้นในระยะเวลาแค่หนึ่งวันเต็มเท่านั้น แบ่งเป็นกลางวันแล้วก็กลางคืน โดยใช้เวลาช่วงเช้านี่แหละ พาเราเรียนรู้สังคมที่นี่ครับ แล้วก็ทำความรู้จักกับบรรดาตัวละครต่างๆ หนังจะค่อยๆเล่าไปทีละนิดละนิด พาเราไปสำรวจในแง่มุมนั้นที แง่มุมนี้ที ผ่านตัวละครที่เจอหลายๆแบบ ทุกคนมีบุคลิกน่าสนใจมาก ฉากเมืองต่างๆก็สวยงามนะครับ ให้ความรู้สึกชุมชนบ้านนอกยุคเก่าคาบเกี่ยวระหว่างยุคคาวบอยกับยุคปัจจุบัน ชอบบรรยากาศหนังสุดๆครับ ภาพก็สวย แต่จริงๆแล้วช่วงปูเรื่องในหนังก็ถือว่าเยอะมากๆครับ แถมเป็นจังหวะการเล่าที่ค่อนข้างจะเนิบนาบ ชวนให้รู้สึกเอื่อยอยู่พอสมควร เพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันสนุกขึ้นมาก็คือการดำเนินเรื่องผ่านสองพี่น้องสโมกและสแต็กนี่แหละครับ นี่มัน Peaky Blinders เวอร์ชันคนดำชัดๆ ไม่มีคำบรรยายไหนที่น่าจะทำให้เห็นภาพมากกว่านี้อีกแล้วนะครับ ความเท่ของพวกเขาแม้แต่ละคนนั้นบุคลิกจะต่างกันราวฟ้ากับเหว แต่จังหวะการเดินการขยับตัวที่เข้าขากันไป มันก็ยังคนคนเดียวกัน เออ นักแสดงคนเดียวกันก็ไม่นับแล้วกัน ทุกอย่างที่สื่อออกมาทำให้เรารู้สึกได้ทันทีเลยว่าพวกเขาไม่ใช่แค่เกิดมาพร้อมกัน แต่เป็นคู่แฝด เป็นพี่น้องที่ผูกพันกันมากจริงๆ โดยไม่ต้องใช้คำพูด ไดอะล็อกใดๆมาบรรยายเลยด้วยซ้ำ การเน้นในส่วนของการแสดงใช้การเล่าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเจ๋งมากครับ น่าชื่นชมเลยแหละ ยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกสนใจที่จะติดตามโลกของหนังมากขึ้นไปอีกครับ แต่ถึง Sinners จะเป็นหนังวัฒนธรรมที่ดูง่าย เล่าออกมาได้อย่างดีแล้วก็เป็นกลางมากก็ตาม แต่ Sinners นั้นไม่ได้เล่าทุกอย่างออกมาตรงๆครับ หรือว่าเล่าผ่านบทพูด และฉากในเรื่องเนี่ยก็ซ่อนสัญญาเอาไว้ให้กับคนช่างสังเกต การเปรียบเทียบสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตรงนี้ไม่ส่งผลอะไรต่อเนื้อเรื่องครับ ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แต่หากสังเกตแล้วจะอินกับหนังเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ที่สำคัญเพลงเพราะใช้ได้เลย ในหนังเนี่ยจะ present เพลงบลูซึ่งเป็นเหมือนสมบัติด้านดนตรีของคนดำ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ แต่ก็ยัง feel ถึงมันได้ แต่อย่างเดียวที่น่าเสียใจก็คือมันไม่มีซับไตเติลให้เราได้ดูเนื้อ เพื่อที่ได้อินกับมันมากขึ้นกว่านี้ ซึ่งก็ เคารพการตัดสินใจของการไม่ใส่ซับแล้วกันครับ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวอยากให้ใส่ซับเนาะ หลังจากหมดช่วง setting ครับ หนังก็พาเราเข้าสู่โหมดสยองขวัญอย่างเต็มตัว จริงๆ ดูเหมือนทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเจ้าอสูรกายในเรื่องนี้คืออะไร แต่ผมขอไม่พูดในคลิปก็แล้วกันครับ อยากให้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง ได้รู้มันด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกในโรงภาพยนตร์มากกว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นหนังสยองขวัญพื้นบ้านแบบฟิวชั่น ไม่รู้ว่าคำคำไหนจะมาบรรยายไปเหมาะมากกว่านี้แล้วครับ มันรวมเอาความคลาสสิกแบบดั้งเดิมเข้ามาผสมกับลูกเล่นใหม่ๆ หนังไม่ได้พยายามจะลึกลับอะไรมากมาย เราได้เห็นตัวตนกันชัดๆ ไม่มีปิดบัง หนังก็ไม่ได้พยายามขายความลึกลับฉบับ horror แต่จะมาพร้อมกับลูกเล่นเรื่องอื่นๆครับ นั่นก็คือการล่อหลอก หนังจะสร้างสถานการณ์และกฎเกณฑ์ขึ้นมา อันนี้ทำได้ อันนี้ทำแล้วจะชิบหาย และกฎในหนัง Sinners ผมบอกเลยว่าใครที่คุ้นชินกับเรื่องผีแบบไทยๆ ก็น่าจะรู้สึกคลับคล้ายคลับคลายังไงชอบกล แต่ก็แอบคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่ความบังเอิญเท่านั้นครับ เพราะแม้แต่ส่วนนี้ของ part สยองขวัญเองก็ซ่อนความหมายเอาไว้อยู่เช่นกัน แต่ต้องบอกว่าโดยรวมๆแล้วฉากสยองขวัญของ Sinners นั้นไม่ได้เน้นขาย pure horror หรือแม้แต่ความระทึกลุ้นสุดขาดใจ มันยังเน้นไปที่การสื่อถึงเรื่องราวความสัมพันธ์และวัฒนธรรมอยู่ดี มีฉากน่ากลัว ตื่นเต้นหรือเปล่า มีครับ ไม่น้อยแล้วก็ทำได้ดีมากๆ แต่มันไม่ถึงขั้นบีบให้เรานั้นจนตรอก ติดอยู่กับขอบเวทีไร้ทางออกขนาดนั้น ตรงนี้แหละที่เป็นส่วนสำคัญแล้วก็ต้องบอกกันก่อน มาพูดถึงการแสดงครับ ผมค่อนข้างแน่ใจเลยว่านี่คืองานแสดงของ Michael B Jordan ที่ผมชอบมากที่สุด การเล่นเป็นทั้งสองตัวละครที่ต่างขั้ว แต่รู้ใจกันเป็นอย่างดี เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยครับ มันแนบเนียนเสียจนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นสองตัวละครจริงๆ ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ยอดเยี่ยมมากๆ ทุกซีนที่มีสโมกและสแต็กคือโคตรดี เฮลี่สไตฟิลหรือว่าแม่หนูเคทบิชอปจากจักรวาลมาเวล ผมชอบเธอนะครับ แต่ไม่ได้ชอบเธอในซีรีส์เรื่องนั้นเท่าไหร่ แต่มาเรื่องนี้เนี่ย เซ็กซี่โคตรดียั่วยวน บทจะน่ากลัวเปื้อนเลือดก็เอาอยู่ครับ อะไรจะขนาดนั้น คิดว่าไม่ต้องกลับไปเล่นหนังฮีโร่แล้วก็ได้ มาเวนี้เถอะแจ็คโอคอนเนลครับพ่อหนุ่มคนนี้ที่รับบทเป็นวายร้ายหลักของหนังก็สุดยอด เป็นคนที่ทำหน้าตากรุ้มกริ่มได้เลวมากๆ ดูหน้ารู้เลยว่าเจ้าเล่ห์สุดๆครับ อีกคนที่ชอบมากก็คือรุ่นใหญ่อย่างเดลรอยลินโดครับ บทตะลุงนักดนตรีขี้เมาของแกนี่แหละ เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ผมชอบมากๆครับ มีความธรรมชาติสูง ดูแล้วนึกถึงตะลุงแถวบ้านที่มีตัวตนจริงๆ ถึงจะขี้เมาแต่ก็มีเรื่องเล่าน่าสนใจเจ๋งๆเยอะ น่าคุยด้วยเป็นอย่างยิ่ง เอาจริงๆมีอีกเยอะครับ นักแสดงที่เล่นได้ดีในหนังเรื่องนี้ ทุกคนเนี่ยช่วยกันพาให้หนังไปต่อได้ จนถึงบทสรุปสุดท้าย ซึ่งหนังเนี่ยก็จะมีเรียกว่า end credit ก็ได้ครับ ซึ่งมันมาเร็วมากๆ ไม่รู้จะเรียกว่า end credit ได้ไหม เหมือนจะเป็นบทสรุปจริงๆของหนังมากกว่า อย่ารีบลุกนะครับ มันเป็นฉากจบที่ดีมากจริงๆ อ่ะอวยกันมาพอสมควร แต่ก็ยังก่อนนะครับ แม้ผมจะชื่นชม Sinners เรื่องนี้มากขนาดไหน แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นหนังที่เฉพาะกลุ่มพอสมควร ไม่ใช่แค่เรื่องวัฒนธรรมเท่านั้น แต่เป็นแนวทางของหนังด้วยครับ ตอนที่ผมดูจบออกจากโรงมาเนี่ย ผมก็ได้ยินคนที่เดินตามหลังออกมาพูดว่าหนังไม่สนุกเลย ผมเข้าใจแบบไม่คิดจะเถียงเลยครับ แม้แต่ตัวผู้พูดเองเข้าใจว่าหนังดี แต่ความ entertain ในตัวหนังเนี่ยก็มีน้อยจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงความบันเทิงแบบหนัง box office ก็ไม่ได้มีแบบนั้นครับ ซึ่งแม้ว่าไอ้เปรมจะบอกว่าตัวเองพอใจและบันเทิงกับมันมากๆเลยก็ตาม แต่ลองนึกภาพนะครับ คุณถูกดึงดูดมาด้วย trailer ที่ตัดมาอย่างโคตรระทึก คาดหวังว่าจะได้ดูความเป็น horror หรือฉากแอคชั่นไล่ล่าฉบับอสุรกายเดือดๆทะลุประหลอด Sinners ไม่ใช่หนังแบบนั้นเลยครับ มันมีความเฉพาะกลุ่ม เอาง่ายๆนะครับ ถ้าให้จำกัดความจริงๆ Sinners คือหนังที่มีแกนหลักเป็นหนังแนววัฒนธรรมครับ แล้วก็มี horror มาผสม ผมอยากให้จำตรงส่วนนี้เอาไว้ให้ดีนะครับสำคัญมาก ซึ่งมันต้องใช้สมาธิในการชั่งสังเกตในการรับชม แม้จะไม่ใช่หนังเครียดอะไรก็ตาม แต่ดูแล้วก็ต้องคิดตามไปตลอดทั้งเรื่องครับ แปด บวกบวกเต็มสิบจากหมีมูฟวี่ให้กับหนังเรื่องนี้ครับ มันคุยกับพวกเราแบบสุดๆ ดูแล้วเนี่ยอยากเป็นคนดำกันเลยทีเดียว มันบอกเล่าวัฒนธรรมได้อย่างน่าดึงดูด part อสุรกายในเรื่องเองก็เจ๋ง แต่อย่างที่บอกครับ หนังดีไม่ได้หมายความว่าดีกับทุกคน ดังนั้นก็มาต่อกันที่ช่วงหมีชี้แนะครับ Sinners เรื่องนี้ควรดูในโรงหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยผมอยากแนะนำให้ทุกคนถามตัวเองกันก่อนนะครับว่าอยากดู Sinners เพราะอะไรกันแน่ คาดหวังแบบไหน หากคุณต้องการดูหนังสยองขวัญแบบผีเต็มขั้น การไล่ล่าแบบระทึกเต็มสูบ Sinners ให้คุณไม่ได้ครับ ข้ามได้ก็ไม่ต้องดูครับ ผมสามารถพูดตรงนี้เลย แต่หากคุณต้องการดูหนังที่ขับเคลื่อนด้วยเรื่องราว พาคุณเข้าไปอย่างขอบแดนความสยองขวัญที่คุณไม่รู้จัก เรียนรู้ผู้คนและเรื่องราวใหม่ๆ Sinners คือภาพยนตร์ชั้นดีที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ซึ่งการดูแบบ IMAX ก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์หากคุณคิดจะดูเรื่องนี้อยู่แล้วแนะนำให้ดูแบบเต็มระบบไปเลยครับ Sinners เป็นหนังที่ภาพสวยองค์ประกอบต่างๆก็เยี่ยมการได้ดูมันเต็มๆตานั้นเป็นอะไรที่เหมาะสมทำให้ซีนเด็ดหลายๆซีนทรงพลังมากขึ้นไปอีกอีกอย่างเสียงในหนังก็เป็นอีกจุดเด็ดเหมือนกันนะครับทั้งภาพและเสียงแบบนี้คุ้มครับสำหรับ IMAX ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ถ่ายทำโดยใช้ IMAX ฟิล์มรุ่นเดียวกับที่คริสโตเฟอร์โนแลนนั้นใช้เลยแหละครับ แบบราคาเต็มครับหาก IMAX เกินราคาไปการดูราคาเต็มก็ไม่เสียหายหากเป็นไปได้เลือกโรงที่มีระบบเสียง Atmos ด้วยก็ดีเป็นหนังที่คุ้มค่าไม่เสียเวลาอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่แน่ใจจริงๆมีบัตรพาสหรือว่าส่วนลดไปทางนี้เถอะครับถ้าคุณตอบไม่ได้อยู่กลางๆระหว่างสองแนวทางที่ผมบอกแนะนำว่ารอลดดีกว่าไม่เจ็บมากนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Sinners ส่วนตัวแล้วพอใจมากๆมันเข้าทำเนียบหนังโปรดของพวกเราในปีนี้เลยแหละไม่ได้ชอบมันทุกส่วนของหนังนะครับแต่เสน่ห์บางอย่างมันชวนหลงไหลจริงๆแต่เช่นเคยนะครับสิบปากว่าหรือจะเท่าตาเห็นหนังดีหนังไม่ดีตาคุณตัวคุณเท่านั้นคือคนที่จะตอบมันครับพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองได้แล้ววันนี้กับ Sinners แชร์แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์และระบบ IMAX ครับ